กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพลไกลสังคม มีแดนเพลินรมแสนชื่นชมมีเสรี ไกลทุกสนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่
สนับสนุนโดยสารปรับปรุงดินกอแก้วโกแคทวัน สูตรมหัศจรรย์ชนิดเม็ดกอแก้วนาโนชนิดน้ำช่วยเพิ่มผลผลิต ป้องกันโรคป้องกันแมลงได้อย่างสมบูรณ์แบบ และกอแก้วนาโนชนิดแคปซูล 1 ไร่ใช้ 1 เม็ดใช้ไม่ดียินดีคืนเงิน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรกรตัวอย่างครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอท่ากระดานจังหวัดกาญจนบุรีครับ ไปดูผลงานของสองเกอมหัศจรรย์กับต้นพริกชี้ฟ้า ซึ่งปลูกเพียงแค่ 2 เดือนก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ แถมยังดกอีกต่างหาก จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมธนโรจน์ครับในรายการเกษตรกรตัวอย่าง วันนี้ครับผมนำคุณผู้ชมมาพบกับเกษตรกรในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งเป็นเกษตรอินทรีย์เป็นเกษตรแผนใหม่นะครับและที่สำคัญครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสวนพริกนะครับเป็นพริกขี้หนูพริกชี้ฟ้านะครับของเกษตรกรนะครับเรามาดูกันว่าการทำการเกษตรของเกษตรกรในจังหวัดกาญจนบุรี
ครับครับ
โดยการเปลี่ยนจากเกษตรเคมีมาเป็นเกษตรอินทรีย์ และที่สำคัญที่ได้ใช้กอแก้วโกแคทวันนะครับคู่กันกับกอแก้วนาโนชนิดแคปซูล ที่เรียกว่า2เกลอมหัศจรรย์นั้น ใช้แล้วผลออกมาเป็นอย่างไรนั้น เรามาฟังจากปากเกษตรกรกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดหนึ่งครับ
ผมชื่อสวัสดีครับผมชื่อแจ็คครับ
คุณแจ็ค
คุณแจ็ค
อืม
ครับและอีกท่านหนึ่งก็คือคุณอนุรักษ์นะครับวันนี้ก็ตะเวนอยู่กับผมด้วยนะครับในการพบปะกับเกษตรกรซึ่งเป็นเกษตรอินทรีย์
ครับผม ครับ อือฮึ
และก็เป็นผู้ที่ได้แนะนำให้กับพี่แจ็ค
ครับครับ
ได้ใช้กอแก้วนาโน และก็กอแก้วโกแคทวัน
ครับผม
ครับพี่แจ็คครับขออนุญาตเรียกว่าพี่แจ็คเนาะ
ครับครับ
ครับพี่แจ็คทำเกษตรเกี่ยวกับอะไรบ้างเนี่ย
ก็มีพริกกับข้าวโพดครับ
พริกกับข้าวโพดอย่างที่เห็นในตรงนี้ของพี่แจ็คเนาะ
อ่าฮะครับ ครับครับ ครับครับผม
ทีนี้ การทำพริกเนี่ยตอนนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยกี่เดือนแล้วเนี่ย
อันนี้ก็อยู่ประมาณตั้งแต่วันปลูกก็ อยู่ประมาณ2 เดือนได้
2 เดือน
สองเดือน
2 เดือนได้
นะครับ
ครับสองเดือน
2 เดือนเศษนิดหน่อย
ครับผม
ซึ่งปกติการปลูกพริกต้องใช้ปุ๋ยยังไงไหม
ปกตินี่ต้องใช้ครับต้องใช้ปุ๋ยทั่วๆไปครับ
ครับ ต้องใส่ปุ๋ย
แล้วก็ยาทั่วๆไปพวก
อือฮึ
เคมีครับทั่วๆไป
อ๋อ
ใช้ปุ๋ยเคมี
ครับ ครับครับ
ใช้ยาเคมี
ครับ
นะครับและกว่าจะเก็บเกี่ยวได้ต้องใช้เวลากี่เดือนพริก
เวลาจะยืดออกไปจากนี้ครับจะยืดออกไป
ปกติที่เมื่อก่อนเนี้ย
ครับปกติจะยืด
อ๋อคือหมายความว่าณเวลานี้ถ้าเป็นเคมีนี่ยังไม่ได้เก็บ
ขึ้น ยังครับยังครับ
อ๋อครับผม
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นนี่แปลงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยใช้ปุ๋ยใช้อะไร
ก็ใช้ของสองเกิมเนี่ยครับ
อ๋อ
ใช้กอแก้วนาโน
ก็ ครับครับครับ
กับ
แล้วก็ใช้กับ
บวก
บวกอ่า
โกแคทวัน
ครับสองเกลอเลยครับ
อ๋อ
2 เกลอมหัศจรรย์
อ๋อครับผมอ่าฮะ
ครับครับ
นะครับ
อ่าฮะ
นี่ฉีดไปกี่ครั้งแล้ว
ทั้งหมดนี่4 ครั้งครับ
4 ครั้ง
4 ครั้ง
ฉีดตั้งแต่อายุของพริกเท่าไหร่
อายุตอนนั้นอยู่ประมาณที่ปลูกมาแล้วประมาณเดือนเศษๆครับ
ประมาณเดือนเศษๆ
เดือน
ตอน
ก็เริ่มฉีด
ครับตอนนี้ก็ฉีดมาก็4 ครั้งก็ได้1 เดือนครับ
ก็รวมแล้วก็ประมาณ2
อาทิตย์
เดือนเศษๆแล้ว
ครับครับครับ
อ่าฮะอืม
ครับ ทีนี้การใช้เคมีแบบเดิมกับปีนี้ที่เราได้ใช้อินทรีย์ใช้กอแก้วนาโนกับกอแก้วโกแคทวันเนี่ยต่างไหม
ต่างครับต่างครับต่างเยอะครับ
ต่างเยอะอืม
แฟนผมบอกว่าโอ้โหไปดูว่าไปดู
อ่าฮะ
เขา
ให้พี่แจ็คบอกนิดหนึ่งว่ามันต่างกันแบบไหนยังไง
ครับ อ๋อ
อืม
ต่างนะครับต่างคือว่า โตไวครับ
อืม
โตไวแล้วแมลงจะไม่รบกวนครับ
โตไวแมลงไม่กวน
อืม
หนอนหาไม่เจอครับ
หนอนหาไม่เจอ
อืม
แล้วก็จะดก
ดก
ครับเนี่ยเนี่ย2 เดือนกว่าครับเนี่ย2 เดือนกว่านะเนี่ย
ครับ 2 เดือนกว่า
โอ
เนี่ย2
้
เดือนกว่านะครับเนี่ย
2เดือนกว่าเนาะโอ้
โอ้ ออก
2 เดือน
โห
สะพรั่งเลยนะพี่
กว่าครับ
ถ้าเป็นเคมี 2 เดือนกว่า
อืมฮึ
ยังครับยังครับยัง
เป็นยังไง
ยังนะ
ครับยังไม่
อืม
ไม่มีลูกอย่างนี้เหรอ
ยังครับยังน้อยๆก็แค่ติดดอก นิดหน่อยแล้วก็ว่ามันจะไม่เป็นทุกต้น
คือ
ครับผมแต่ว่านี่การใช้นาโนกับโกแคทวันคู่กัน
อืมฮึ
คู่กันครับ
2 เดือนกว่า
ครับ
คุณผู้ชมครับดูฮะ เม็ดใหญ่ที่พร้อมที่จะเก็บก็มีแล้วนี่เริ่มเก็บมั้งยังครับ
นี่ ยังไม่ได้เก็บครับว่าตอนนี้ราคามันยังพร้อมที่จะเก็บได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนี่ก็พร้อมถ้า
อ๋อ อ๋อครับผม
พร้อม
ราคา
ถ้าราคาอ่
ได้
ก็เก็บได้
ครับครับถ้าราคาได้เราเก็บเขียวได้เลยครับเนี่ย
า
ครับ
อ๋
เก็บเขียว
เม็ดเขียว
อ
ครับ
เม็ดเขียวนี่ก็เก็บได้แล้ว
เขาเรียกเ
อืม
เก็บเขียว
ก็บพริกงามพริกงามครับเนี่ย
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ครับผมพริกง่ามเก็บได้แล้วใช่ไหมอย่างนั้นเก็บได้
พริกงาม พริกงามเก็บได้ครับเนี่ย
แต่ที่อยากให้คุณผู้ชมได้เห็น
เนี่ยเก็บได้ครับ
ครับผม
อืมอืมอืม
เก็บได้ครับ
ครับพี่แจ็คครับในความมหัศจรรย์ที่จะบอกว่า2เกลอมหัศจรรย์นั้นนะครับในระยะเวลา2 เดือนเศษๆนะครับมีรุ่นที่เก็บได้
2 เดือนเศษครับ เก็บได้ครับ
รุ่นเล็กๆที่กำลังออกมา
อืม
ครับ
ก็มี
กำลังออกครับ
อืม
ที่เป็นดอกอยู่พี่แจ็คครับ
ครับ
อืมก็มีครับผม
เห็นไหมคุณผู้ชมฮะ อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นว่ารุ่นใหญ่ที่พร้อมเก็บนะครับในระยะเวลา2 เดือน
ครับ
รุ่นเล็กที่กำลังทยอยออกมาไล่เลี่ยออกมา
ครับ
อืม
บางคนนี่นะที่เขากลัว
ครับ
เขากลัวพวกใบหงิกอย่างนั้นใบ
อ่าฮะ
โรคยอดเน่าอย่างนั้นแต่อันนี้ไม่มีครับ
อ่าฮะ ไม่มี
กุ้งแห้งอย่างนั้น
ครับครับนี่คือธรรมดาของเขา
อืม
ที่ว่าจะมีการหยิกนิดหน่อยคือหยิกเขาจะออกดอกครับเนี่ย
อ๋
อ๋อมัน
คืออย่างนี้เนี่ย
จะออกดอก
อ
คือจะออกดอกเนี่ย
อ๋
ครับผม
เนี่ยอย่างนี้เขาจะออกดอก
อ
ครับ
คือปกติครับเนี่ย พอจะออกดอกเขาจะหยิกครับ
อย่างนี้ถือว่าดกไหมครับเนี่ยดูดอกดูอะไรออกมาเยอะเลยพี่
ครับ นี่ถ้าไม่เชื่อนะครับอีกประมาณสัก3 อาทิตย์หรือว่าอีก1 เดือนผมให้มาดูใหม่ท้าให้มาดูจะดกมากกว่านี้ครับเนี่ย
อีก
จะดกมากกว่า
อ๋อนี่เพิ่งเริ่มสอนออก
นี่เพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่ม
อ๋อครับ
นี่เพิ่งเริ่มครับ
อืม
นี่เพิ่งเริ่ม
คือเห็นพี่บอกว่าแปลงข้างๆนี่อายุมากกว่าเราเดือนหนึ่งแต่ยังไม่ออกเม็ดอ๋อครับผม
มากกว่าครับ มากกว่าเดือนครับ ที่เราผ่านมา
อ๋อทางเข้าเมื่อกี้ที่ผ่านมา
ที่เราผ่านมาครับ แล้วของผมนี่ฉีดไปแล้วนะครับ
อืม
ครับ
อ่าครับ
ไม่มีกลิ่น ผมฉีดเนี่ยไม่ต้องมาปิดผมสบายเลย
อืม
ไม่ต้องปิดปากปิดจมูก
อ่าเพราะว่าของเราเป็นชีวะ
ไม่ต้องครับ ภาพครับ
เป็นอินทรีย์ใช่ไหม
อินทรีย์สกัดอืม
ครับ
เป็นอินทรีย์
แล้วฉีดไปเนี่ยไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีครับแล้วแมลงไม่มีมารบกวน
อืม
ครับเมื่อกี้ดูได้
ตอนนี้ผมว่า ว่า
เนี่ยให้โอ้โหนี่ดกมากเลยเนี่ย
หน่อเนี่ยไม่เจอครับ เนี่ยไม่เจอครับ
อยากให้กล้องได้จับโอ้โหนี่
หน่อเนี่ย
โอ้โหอย่างนี้
มันจะดกครับ
พี่เจ๊ครับแสดงว่า
ครับ
ยาฉีดกันหนอนแมลงก็ไม่ได้ฉีด
ไม่ได้
อย่างนี้พริกนี่ก็แสดงว่าปลอดสารเคมีโดยเด็ดขาดเลย
ไม่มีตัวไหนครับ ได้ครับ
โอ้โหอย่างนี้
ที่พูดมาคุณอนุรักษ์เริ่มจะชิมพริกอีกแล้วครับ
เออ <laughs> ใช่ไหม
<laughs> เผ็ดนะครับเผ็ด
เผ็ดครับผม
ครับ
เผ็ด
เข้าใจครับพริก <laughs> นะแต่ว่า
ทีนี้
อ่า
ประชาชนได้ซื้อไปกินนี่
ป
ปลอดภัย
สบายใจครับ
โอ
ลอดสารเคมี
สบายใจสบาย้ใจ
ครับผม
สบายใจครับ
นะครับ
อืม
ทีนี้พี่แจ๊คแล้วการปลูกพริกเนี่ยทำไมต้องมีข้าวโพดด้วย
ครับ อ๋ออันนี้คือเป็นเทคนิคครับ
เทคนิค
อืม
เทคนิคคือว่า
เออ
ที่ผมปลูกเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นช่องลมนะครับ
อ่าฮะ
เป็นช่องลมแต่ถ้าเราปลูกข้าวโพดเอาไว้เงี้ย
อ๋อ
ครับ
ครับ
คือว่าเวลาลมมันจะมาพริกเราจะไม่ล้ม
อ๋อเขา
ครับ
พริกเราจะไม่ล้ม
หมายถึงข้าวโพดช่วยบังลมไว้
ช่วยบังลมแล้วอีกอย่างเราก็ได้สตังค์ด้วย
อ๋อ ครับผมผลพลอยได้
<laughs>
ผลพลอยได้
แสดงว่าพี่ฉีดพริกแล้วมันฟุ้งมาโดน
ก็ได้ข้าวโพด
ใช่ครับ
อ๋
ด้วย
ใช่ครับได้ด้วย
อ
อืม
ได้ครับ
การลมด้วยได้ตังค์ด้วยโอ้โหสบายเลยฝากก็ใหญ่ด้วย
ครับครับ เนี่ย ครับครับ
ทีนี้
นี่
ครับผม
ทำอย่างนี้มาประจำใช่ไหมเมื่อก่อนที่ทำเราปลูกเราใช้เคมีแล้วก็ปลูกข้าวโพดเหมือนกัน
อ่า ครับครับ
ความแตกต่างของข้าวโพดการเจริญเติบโตกับตอนนี้เมื่อก่อนกับตอนนี้ต่างกันไหมครับเนี่ย
ก็ต่างครับตอนนี้ดีขึ้นใบก็จะเขียวพวกข้าวโพด ใบจะเขียวแล้วก็ฝักจะใหญ่ครับ
อืมใบจะแค่ครับอืม
ฝักใหญ่ๆกว่า
อันนี้อีกประมาณสักอาทิตย์กว่าๆก็ตัดได้
อืม อ๋อ
นี่เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวโพดหวานเนี่ยนะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวครับอัน
ข้าวโพด
ข้าวเหนียว
นี้ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอ่าฮะ
ข้าวเหนียวครับขาวครับ
ครับ
โพดขาว ดูก็ฝักจะใหญ่ๆครับ
อืม
จะใหญ่
ทีนี้ ในกลุ่มเกษตรกรที่เนี่ยได้เห็นความแตกต่างของพี่แจ็คไหม
ก็บางคนเขาก็ย่องแอบมาดูไงตอนนี้เขายังไม่รู้นะครับยังไม่รู้
อืม
ไม่ได้บอกว่าเราใช้อะไร
แอบ ยังผมยังไม่ได้บอกก็
แต่ก็
เก็บเงียบอยู่ครับ
เออ
เริ่ม
เก็บเงียบอยู่ตอนนี้
<laughs> เก็บเงียบ
บอกว่าให้เขามาดูเอง
เออ
คือให้เขามาดูเอง
ทำไมเก็บเงียบทำไมไม่บอกเขาแล้วว่าเรา
เออ
แล้ว
ใช้กอแก้วนาโนใช้โกแคทวัน
ไม่ใช่แล้วครับบางคนเขาก็จะไม่เชื่อคือทางใครทางมัน
อ่า
ครับทางใครทางมันบางคนเขาก็ว่าโอ้ยมันก็สู้ไอ้พวก เคมีไม่ได้หรอกเขาว่าอะไรก็สู้เคมีไม่ได้แต่ก็ให้มาดู
อ๋อ ครับ
ผมก็บอกให้มาดู
คือหลายๆคนนี่ยังฝังใจกับพวกเคมีอยู่
ครับ ครับ
นะครับแต่พี่แจ๊คก็ท้าให้มาดูของจริงกันเลย
คือผมชอบเป็นคนชอบลองของครับ
เออ อ่าอีกแล้วนะครับ
ของไหนที่ว่าแน่ๆนะของไหนที่แน่ๆผมลองหมดเรื่องราคาไม่เกี่ยง
ดีครับ ครับ อืม
ครับ
อืม
แต่ขอให้ได้ผล
ทีนี้หลังจากใช้แล้วเนี่ยทั้งหมดที่ปลูกเนี่ยทั้งหมดพื้นที่เท่าไหร่เนี่ย
เออ อืม
3 ไร่ครับ
3 ไร่
ครับ
พี่แจ็คฉีดไปในแต่ละครั้งเนี่ยใช้เท่าไหร่ยังไง
1 ถัง200 ลิตรครับ
200 ลิตร 3
200 ลิตร
ครับครับ
ไร่ใช้อะไรบ้างครับใน200 ลิตร
ก็ใช้ ใช้กับ
โกแคทวัน
ก่อแก้วน้ำ
ครับครับครับกอแก้วน้ำครับ
ครับ
กี่เม็ด200 ลิตร
2 เม็ดครับ
2 เม็ด
2 เม็ด
ครับ
โกแคทวัน
150 ซีซีครับ
150 ซีซี
ครับ
ก็เท่ากับ150 บาท
150 บาท
ครับครับ
นะครับแล้วก็
กับ เม็ด
2 เม็ดก็คือ
2เม็ดครับ
200 บาท
ครับ
200ก็เท่ากับ350 บาท
350 บาท
ครับครับ
ฉีดพื้นที่3
โอ้โห
ไร่
3 ไร่ครับ
อืม
คิดว่าต้นทุน
ประหยัด ประหยัดครับ
ประหยัดยืนยัน
ผมคิดว่า
<laughs>
พริกตอนนี้3 ไร่เนี่ย
ครับ
ครับ
ไม่มีใครฉีดได้ราคาเท่านี้
อ๋อคือต้องสูงกว่านี้ทุนการ
ใช่ต้องสูงกว่า
ถ้าใช้เคมี
ใช้ปุ๋ยอืม
ใช่ถ้าใช้เคมีนะครับผมจะบอกว่าหนึ่งยาหนอน จะต้อง
อืม
ต้องซื้อครับ
ซื้อครับ หนึ่ง
อืม
หนอนก็หนอนโดยเฉพาะที่จะตายสอง
ครับ
สองนะครับเป็นพวกใบหงิกจะต้องเป็นพวกเพลี้ยไฟลายแดงจะ
อืม
ครับ
อืมฮึ
ต้องซื้ออีกหนึ่งชุด
อืมฮึ
อีกหนึ่ง อย่างละหนึ่งชนิด
อีกหนึ่งชุดสามเร่งดกนะครับเร่งดกจะต้องอีกหนึ่งชุด
อืม อ่าฮะอืมฮึ อ่าฮะ
ต้องเร่งดกอีก
ครับต้องเร่งดก
โอ
ต้องเร่งด้กครับ แล้วจะต้องมีอีกครับเชื้อราครับ
เชื้อรา
เชื้อราอีกต้องอีกหนึ่งชุดครับ
มาอีก
อีกหนึ่งชุด
โอ้โหคือค่าใช้จ่ายเรื่อง
ครับ ค่าใช้จ่ายจะ
ยาอยู่เพียบ
ปุ๋ยก็ราคาก็ต่างกัน
อืม
ครับครับ
แต่อย่างของพี่แจ็คเนี่ยใช้กอแก้ว
อืม
ครับ
นาโนกับกอแก้วโกแคทวันที่บอกว่านี่คือ2เกลอมหัศจรรย์นั้น
ครับ อ่า อ่า
1ครั้งในการฉีดต้นทุนเพียง350 บาทเท่านั้นเอง
ครับครับ
อืม
ฉีดไปกี่ครั้ง
ตอนนี้ครับ ตอนนี้ฉีดไป4 ครั้งแล้วครับ
4 ครั้งก็แค่พันนิด
ครับครับ
พันนิดนิดครับผม
พันนิดๆอ่า
ๆถือว่าคุ้มไหมครับ
คุ้มครับ คุ้ม
ประหยัดไหม
ประหยัดครับ
ผลผลิตออกมาดูแล้วเพิ่มกว่าเดิมไหม
อ่า อ่ามองดูแล้วก็ว่ามันเพิ่มนะครับ
มันเพิ่มนะอืม
เพราะว่าตอนนี้นะตอนนี้พริกมันเพิ่งจะได้แค่2
ครับ
เดือนกว่าตอนนี้ว่า
ยังไม่ได้ระยะในการเก็บเลยซ้ำไปยังไม่ได้โต
ยัง ไม่ได้
อืม
ครับ
เต็มที่
ต้องอีกสักหนึ่งเดือน
อืมฮึ
อีก 1 เดือน
เออ
อีกหนึ่งเดือนแล้วก็ให้มาดู
แล้วจะเห็นเลยว่า
อืม
แล้วจะรู้ ก็
อืม
ตอนนี้ว่าชาวบ้านอ่ะเขาจะไม่สนใจว่ามึงจะใครจะใช้อะไรก็อันนี้สุดแล้วแต่
ครับ
อืม
ตอนนี้ว่าเขาจะไปเห็น
อืมฮึ
นะเขาจะไปเห็นทีตอนที่ผมเก็บเกี่ยวผลผลิต
เก็บ ใช่
อ่าฮะ
เฮ้ยทำไมมันได้มากแท้
ทำไม
อ่
เออ
ได้เยอะ
ใช่
า
แถมต้นทุน
นี่แหละ แล้วก็อีกอย่างเขาจะดูว่าเออ พริกเสียไหม
ครับ
อืมฮึ
ทำไมพริกไร่นู้นไร่นี้เสียไร่ฉันเสีย
อืมอืมฮึ
ไร่คุณทำไมไม่เสีย
อืมฮึ
นี่ตอนนี้ละ
นี่คือความแตกต่างอีก
เขาก็จะมาถามว่าเอ้ย
อื
ใช้
ม
ยาอะไรใช่ไหม
ครับ
อื
ตอนนั้น
ม
ใช้ยาชนิดครับครับถึงจะบอก
ถึงจะบอกว่างั้นเถอะ
อ่าฮะ
ถึงจะบอก เพราะตอนนี้ถึงบอกไปเขาก็จะไม่เชื่อปลูกพริก
คุณผู้ชมครับทั้งหมดที่คุณผู้ชมได้เห็นและก็ทั้งหมดเป็นคำยืนยันของเกษตรกรนะครับและทั้งคุณที่คุณรักที่ได้มาแนะนำ
อ่าอ่า ครับผม
อ่า
ให้กับพี่แจ็ค
ครับผม
ครับ
ได้ใช้
ครับ
กอแก้วนาโนและก็กอแก้วโกแคทวัน
อืมฮึ
นะครับซึ่งสร้างความพึงพอใจให้กับเกษตรกรเป็นอย่างยิ่งปลอดสารพิษด้วยอีกต่างหากนะครับ
อ่า ครับครับ ปลอดครับ ฉีดสบายเลยครับ
ฉีดสบาย
สบาย
นะครับเพราะ
อืม
สบาย
ฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ว่าทำการเกษตรแนวใหม่ที่ยังไม่ได้ใช้กอแก้วนาโนยังไม่ได้ใช้กอแก้วโกแคทวัน
อ่า
เปลี่ยนเถอะครับลองหันมาใช้ดู
อ่า ลองดูครับลองดู
ลองดูแล้วจะ
ลอง
ผลออกมาอย่างพี่แจ็ค
อ่า
ต้นทุนก็ลด
ครับ
ผลผลิตก็เพิ่มขึ้น
ครับครับ
นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แจ็คนะครับที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ในเรื่องของการใช้กอแก้วนาโนและกอแก้วโกแคทวันครับขอบคุณครับพี่แจ็คครับ
ครับ ครับ ครับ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 
ครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
และก็ต้องถือโอกาสนี้ครับพี่แจ็คลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยสารปรับปรุงดินกอแก้วโกแคทวันสูตรมหัศจรรย์ชนิดเม็ดกอแก้วนาโนชนิดน้ำช่วยเพิ่มผลผลิตป้องกันโรคป้องกันแมลงได้อย่างสมบูรณ์แบบ และกอแก้วนาโนชนิดแคปซูล1ไร่ใช้1เม็ดใช้ไม่ดียินดีคืนเงิน เป็นยังไงครับกับต้นพริกชี้ฟ้าปลูกแค่2เดือนแต่สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับตอนนี้แถมลูกยังดกอีกต่างหากถือว่ากอแก้วช่างมหัศจรรย์จริงๆครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตช่วงหน้าจะพาไปดูต้นมะเขือที่ใกล้จะตายแล้วฟื้นกลับคืนมาได้อย่างน่ามหัศจรรย์ครับ
กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพลไกลสังคม กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพลไกลสังคม
สนับสนุนโดยสารปรับปรุงดินกอแก้วโกแคทวันสูตรมหัศจรรย์ชนิดเม็ดกอแก้วนาโนชนิดน้ำช่วยเพิ่มผลผลิตป้องกันโรคป้องกันแมลงได้อย่างสมบูรณ์แบบ และกอแก้วนาโนชนิดแคปซูล1ไร่ใช้1เม็ดใช้ไม่ดียินดีคืนเงิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมธนโรจน์ครับในรายการเกษตรกรตัวอย่าง วันนี้ครับผมจะนำคุณผู้ชมมาดูผลงานของเกษตรกรในจังหวัดกาญจนบุรีครับซึ่งเราจะมาดูกันว่าเกษตรกรผู้ปลูกมะเขือหน้าที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับจากเดิมที่กำลังจะตายและก็กำลังจะไถทิ้งนะครับแต่ได้รับการแนะนำให้ได้ใช้2เกลอมหัศจรรย์นั่นก็คือกอแก้วโกแคทวันนะครับและก็กอแก้วนาโนคู่กันนะครับทำให้มะเขือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาฟังจากปากเกษตรกรกันเลยครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดหนึ่งครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมนายพรรุ่งสุนทราลัยครับ เป็นเกษตรกร หมู่ที่3ตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีครับ
ครับเป็นเจ้าของมะเขือที่ยืนอยู่ครับอีกท่านหนึ่งคือ
ใช่ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมอนุรักษ์อุดมโชคชยานนท์ครับ
ครับ
ผมก็ได้รู้จักกับพี่ป้ออยู่นานแล้วนะครับ
ครับ
ก็จังหวะที่ผ่านมาทางสวนมะเขือเมื่อช่วงเมื่อ2 เดือนที่แล้วผมดูว่ามะเขือทำไมไม่เคยเห็นเขาโทรมขนาดนี้ต้นมันแย่หมดแล้วใบเบยแทบไม่เหลือ
ครับ เดิมทีเห็นทราบมาว่ามันจะตายแล้ว
นะครับ มันเหมือนจะตายผมก็ว่าเอ๊ะ มันสภาพนี้ผมลองเลี้ยวเข้ามาแล้วก็ลองแนะนำให้ คุณป้อเนี่ยเขาได้ใช้ทั้งกอแก้วโกแคทวันแล้วก็กอแก้วผสมกัน จนเห็นในสภาพปัจจุบันว่ามะเขือฟื้นกลับมา
ครับงั้นมาเริ่มถามกันเลย
ครับ
เดิมทีเนี่ยเราปลูกมะเขืออยู่เนี่ยเราใช้ปุ๋ยอะไรยังไง
ผมใช้ปุ๋ยทั่วไปของตลาดนะครับ
ครับ
แบบเวลาล่องตลาดก็ซื้อมา
อืม
จับช่ายครับ
ครับแล้วก็ ตอนนั้นได้เก็บผลผลิตบ้างแล้วหรือยัง
ยังครับยังครับ
ยังไม่ได้เก็บ
มันก็กำลังเริ่มจะเก็บแล้วครับพอดี มันอยู่ๆก็เหี่ยวแห้งไปเลยครับ
แบบเหมือนจะตาย
ต้นนี่เสียไปเลยใบเบยร่วง
ยังไม่ได้เก็บเลย
ยังเลยครับ
ทุนที่ลงไปก็ยังไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยลงไปเยอะเลย
คิดว่าตัวเองจะได้ไหมตอนนั้น
คิดว่าไม่น่าได้แล้วกะจะทิ้งนะครับ
ใครจะทิ้งจะไถ่ทิ้งเลยอย่างที่ว่าเนี่ยนะ
ครับ ครับ ชาวบ้านเขาผ่านไปผ่านมาเขาว่ามาเห็นครับเขาบอกโอ้ยมันจะได้เรื่องมันจะได้เนี่ย
ครับ เราลงทุนไปเยอะไหมกับการปลูกมะเขือ
ก็ ลงทุนไปเยอะเหมือนกันครับเรื่องยาฆ่าแมลงพวกยาเชื้อราอะไรของตลาดนะครับ
ยังไม่ทันได้ทุนคืน
ยังเลย
แทบจะต้องไถ่ทิ้ง
ครับ
บังเอิญคุณอนุรักษ์ที่มาแนะนำ
ครับผม
ครับ
เชื่อเขาไหมล่ะ
พี่พอดี ตอนแรกก็ไม่เชื่อครับแต่ว่าผมเป็นคนชอบลองนะครับ
อืม อืม
<laughs> ไม่
โอ้ที่เขาแนะนำมาผมก็ลองนะครับ
คนชอบลอง
นี่คือข้อดีของผู้ที่จะประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
ไม่เชื่อแต่อยากจะลองดูว่ามันจริงไหมกับการที่มันจะตายไม่ตายเลยถ้าเราไม่ลองใช้มันก็ต้องตายแน่ๆถือว่าทุนที่ลงไปก็
ครับ ตาย ทิ้งแน่ๆเลยครับ
ทิ้งแน่ๆ
ครับ
หลังจากที่ได้ฉีดไปครั้งแรก ฉีดยังไงบ้างอะไรบ้าง
ก็ผม ผสมไป ถัง200 ลิตรนะครับผม
ครับถัง 200 ลิตร
ใส่แคปซูลกอแก้วนาโนไป2 เม็ด
2 เม็ด
แล้วก็ไอ้กอแก้วครับ
กอแก้วโกแคทวัน
โคแคทวันนี้ใส่ไปประมาณ80
ครับ
ซีซีต่อถัง200 ลิตร
80 ซีซีต่อน้ำ200
ครับ
ลิตร
ครับแล้วก็
ครับแก้ว
บวกด้วยกอแก้วนาโนอีก2 เม็ด
2 เม็ด
2 เม็ดครับ
2 เม็ดก็คือ200
ครับ
อืม
80 ซีซีก็คือ80 บาท
80 บาท
ครับ
280 บาท
ครับ
ครับ
ทำให้มะเขือที่เห็นอยู่เนี่ย
เป็นไงบ้างครับหลังจากฉีด
ครับ ก็หลังจากฉีดงวดแรกก็ ยังไม่ออกผลเท่าไหร่ครับ
ยัง
พอ
ไม่ฟื้นทันตา
ใช่ครับพอฉีดหนที่สองเอ๊ะมันเขียวผิดปกติคนที่ผ่านไปผ่านมาเขาว่าเฮ้ยมะเขือยังดีขึ้นนี่
อ่า อ่า
ห่างกี่วันการฉีดในแต่ละครั้งครั้งแรก
ครั้งแรกกับครั้งสอง
ก็ประมาณ10 วันครับผมฉีด
วัน
10 วันฉีดที
ประมาณ 10 วันครับ
ครั้งแรกก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ
ครับ
พอครั้งที่สอง
ครั้งที่สองนี้ชักจะเห็นผลแล้ว
อืม
<laughs> เนี่ยนี่ผมเพิ่งฉีดไปครั้งที่3ไปแล้วนะ
นี่ฉีดครั้งที่3
อ๋อ
ครับเมื่
แล้ว
โอ้
อ4 วันที่แล้วนะครับ
เมื่อ4 วันที่แล้ว
ครับ
ผลการฉีดแต่ละครั้งการเปลี่ยนแปลงในแต่ละครั้งเป็นอย่างไรบ้าง
ก็แตกต่างเลยครับ มันคุ้มกว่าแบบยาที่ผมเคยใช้อยู่ยาตลาด
จากเดิมที่ใช้ยาตลาดใช้ปุ๋ยในท้องตลาด
ครับ ครับ
การเจริญเติบโตการให้ผลผลิตติดลูกเป็นยังไง
ครับ ผมมองดูดอกแล้วรู้สึกว่าดอกเขาจะไม่ออกแบบ เต็มที่นะครับเขาจะออกเรื่อยๆแต่ออกตลอดนะครับ
นี่กี่เดือนแล้วล่ะ
ทยอย
อันนี้
ต้นเขาเนี่ยจริงๆกี่เดือน
ถ้านับจากกล้าแล้วหลายเดือนแล้วครับ
จากต้นกล้ามา
ครับหลายเดือนแล้วครับ
คือเคสนี้หมายถึงว่าจากมะเขือที่กำลังจะตายแล้ว
ใช่ครับ
แล้วพลิกฟื้นกลับมากลายเป็นมะเขือที่สามารถมาออกผลผลิตให้พี่ได้
ครับ ตอนแรกที่มันจะตายเนี่ยมันเริ่มกำลังจะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะ
อืมอืม
กำลังจะเก็บแล้วแต่ว่ามันกำลังจะตาย
ครับ
อ่
แทน
ครับ
า
ครับแล้วได้เก็บบ้างยังเนี่ยที่ฉีดไป3 ครั้งแล้วเนี่ย
เก็บไปมั่งแล้วครับเก็บ
เก็บไปบ้างแล้ว
ครับเริ่มทยอยเก็บแล้วครับ
อืม
ได้ยังไงบ้างลงทุนไป280 บาทในการใช้ปุ๋ย
ก็เก็บไปงวดละ10 กว่ากิโลแล้วครับ
ตรงนี้นะ
ครับ
10 กว่ากิโลแล้ว
อืม
เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยมันจะเหลืองช้าหน่อย
อ๋อ
อ๋อเป็นมะเขือเหลือง
ครับมะเขือเหลืองครับ
เขาเอาไปทำอะไรครับมะเขือเหลือง
ส่วนใหญ่จะเป็นข้าว ไปแบบ ไปแกงพวกแกงป่าแกงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปเข้าเครื่องแกงอ๋อ
อ๋อเป็นมะเขือที่
ตลาดก็ใช้เยอะครับ
ใช้แกงใช่ไหม
ครับ
เก็บไปรุ่นหนึ่งก็ประมาณ10 กว่ากิโล
ครับส่วนใหญ่ราคาเขาจะคงที่ด้วยมะเขือเหลือง
ประมาณเท่าไหร่ครับราคา
อ๋อ
ก็10 กว่าบาทขึ้นไปครับ
อ๋อ
ยัน40ประมาณนั้น
อ๋อยัน40เลยครับผม
เก็บได้นานไหมเนี่ย
ก็ถ้ารักษาต้นไว้ดีๆก็อยู่ได้ถึง2 ปีครับ
อืม
แต่เราต้องตัดแต่งกิ่ง
อ๋
ถ้
ปีที่2
อ
า
แล้วเราก็เลี้ยงต่อควรครับ
ให้ปุ๋ยเลี้ยงต่อ
อืม
ก็อยู่ได้ประมาณ2 ปี
ครับ
ลงทุนครั้งหนึ่งอยู่ได้2 ปี
ครับ
อืม
ก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เรื่อยๆ
ได้เรื่อยๆเลยครับถ้าออกดอกออกอย่างเงี้ยนะครับผมว่า กล้าพูดได้เลยว่าผมเก็บได้ตลอดทั้งปี
เก็บได้ตลอดแล้วเพื่อนฝูงด้วยว่าคนที่ผ่านไปผ่านมา
อืม
เขาก็ถามว่า
เออ ใช้อะไร
ได้ใช้ยาตัวนี้หรือเปล่า <laughs> แต่เขาก็ยังไม่เคยใช้นะผมก็บอกว่าใช่นี่แหละยาตัวนี้แหละ
เออ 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 เออ
กอแก้วนาโนกับกอแก้วนี่แหละครับ
อืม
ใช้คู่กัน
ครับ มั่นใจไหมตอนนี้
ผมมั่นใจนะเพราะว่า ผลเขาออกมาแล้วไง
ครับ
อืม
ผมมั่นใจ
หลังจากที่ได้ใช้กับมะเขือ มั่นใจได้ใช้กับอะไรบ้าง
ก็ผมก็ไปใช้กับ แตงกับถั่วครับ แต่
อืม
แตง
ตอนนี้เก็บหมดรุ่นไปแล้วเหลืองๆนู่น
เป็นอย่างไรบ้างแตง
เออผลของมันดีไหม
ก็ ผลก็ ดอกก็ออกเรื่อยๆเลยครับเก็บได้นานกว่าที่ผมเคยใช้พวกสารเคมี
เออ อ๋อยืดระยะเวลาของการเก็บอ๋อครับผม
ตามท้องตลาด ใช่ครับ
ปกติเนี่ยเก็บได้สมมุติว่า เก็บได้เดือนหนึ่งถ้ามาใช้กอแก้วนาโนใช้กอแก้วโกแคทวันเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นครับระยะการเก็บเกี่ยวนี้เพิ่มขึ้นครับ
อืม
ผลผลิตเยอะไหม
ผลก็สวยน้ำหนักก็ดีครับ
สวยน้ำหนักดีอืม
ดีกว่า
ผลผมปลูกนิดเดียวเก็บทิ้ง บางที50-60 โหลปลูกไม่กี่แถว
อ๋ออ๋ออืม
แตง ปลูกไม่กี่ร่องเอง
ครับ ทั้งแตงทั้งมะเขือ
ครับ
และอย่างอื่นล่ะครับ
แล้วก็อย่างอื่นก็ จะเป็น หน่อไม้ฝรั่งแล้ว
หน่อไม้ฝรั่ง
ครับ
เห็นว่าช่วงนี้พักต้นอยู่พอดี
ครับกำลังจะพักต้นครับ
อ๋อ
ครับปลูกไว้เยอะไหมครับหน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่งปลูกไว้ประมาณไร่เศษครับ
ไร่เศษ
ครับ
ผลผลิตเป็นไงราคาเป็นไงครับหน่อไม้ฝรั่ง
ราคาตอนนี้หน่อ A ไซส์ A อยู่ที่โลละ85 บาทครับ
โอ้กิโลละ85 บาทก็ถือว่าราคาสูงเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับการให้ผลผลิตอยากให้พูดถึงหน่อไม้ฝรั่งนิดหนึ่งครับ
ครับ